คลิปที่สามตังตถาคาโตอภิสัมพุชติอภิสัมเิอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเตวาอจิคติทะเทเสติปัญจะเปติปัตถะเปติวิวารติอภิชติอุตานิกโรติสัมเพธรมาอนัตติอิธมโวจะพระควาตันตมะนาเตพิขุพระควะโตภาสิตังอภินันทุนติ บนสวดพระเทกรักตคาถาแปออธิตังนา นะวะขะเมยะนาปฏิกังเกอนาคาตางังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงอทาญาธตีตามปะหีนันตงังอปัตตจ,จอาอนาคตางังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังอัตถาตถาปัสสติอาสังหิรงอาสังกุปปังตังวิทามะนูรุหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแกนขอนคขนเขาควรพ่อคูณอาการเช่น นั้นไวอชเชวะจิตกิจจะมงังตะปางโกชัญญามรณนังสุเบความเพียรเป็นกิจที่ต้องทาในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังคารเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะการเปลียนต่อมาตุลาซึ่งมีเสนามากกว่าย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันติตังเบพาเทกาลโตติสันโตอาจิคเตมุนิภูมิมุนม,นม,นมนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนี้เช่นนั้นไม่เกยดข้าทางกลางวันกลางคืนว่าผู้ผู้เป็นอยู่ แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมโ <c oughs> พสต์ธรรมะสังเวชค่ป้าเจก ปัจเวคณะปตะแยสัเพสังาราณิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังาราุกาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธมานาตาสิงทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า ว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอุทัง ทุวางมารณงความตายเป็นของยั่งยืนอาสป,ปาวัสังมายามาริบตับพังอันเราจะพึงจะพึงตายเป็นแท้มรณปริโยสานังเมชิวตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชิวตังเมอนิยตังชีวิต,ออต,วต,วตของเราเป็นของไม่เที่ยมมรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยมวตะกวรที่จะสังเวชอายางกายโยอาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ตั้งอยู่นาน อะเปตวิญญาโนคินขันปราศจากวิญญาณชุดโทขันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปะทาว,วิงซึ่งแผ่นดิน mm hmm. กาลิงข้ารังอีวาประดุดนางว่าท่านไม้และท่านฟืนนิลถังอประโยชน์มีได้อนิจจาวัตสังคาราสังขารอลายเป็นไม่เที่ยงหนออุปาทาวะยะนิธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความสมไปยเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรุชันตตอขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสาสมม โมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังธารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งเจเปสตามรันติจะสา์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริส,สูงจะมาริส,สาเรที่ตายแล้วและจะแลกกาลังจะตายตะเทวหางมาริส,สามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาะทีเมเอทาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย บุสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุศลังกรรมมังสเพหิพระเตหิกตะตางบุญยันบุญยังนองอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเทเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาธิคายุกาสัทถาโหตุสุขิตาโหตุทุขารามุจจันตุมาตาปิตามาตาปิตาสุขิตาโหตุทุขาปามุจจันตุสเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขารามุจจันตุสเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปามุจจันตุสเพปิสาสเพยาา สเปย์ใบตาสุขิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปัมมุจันตุสัพเพอาจาริยุวันปัชยยาปัชยายะปัชยยาสุขิตาหุนตุทุกขาปัมมุจันตุสัพเพนักขันตาสุขิตาหุนตุทุกขาปัมมุจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปัมมุจันตุสัพเพสัมมาตินังสามิชนตุโบเมืองส่วนหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์ตคันติมายะอิติภกระวานะโมโพธิสัตว์ตคันติมายะอิติภกระวานะโมโพธิสัตว์ตคันติมายะอิติภกระ ปฏิฐานะคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทุเปฆะทุเปฆะเลโพธิคะเลตหิงตาห,หิงตาธรรมะทานีนะพระวันตุภูชิตาสดทิงเตโลเตถาวิหารัมทะเลเทลาจามาชานาวกาจากพิโวะจารามิกาธานะปฏิธานะป,ปฏิอุอปปัสก,กาข้ามาจะเทสานิข้ามาจะอิสราสันสป,ปานะภูตาสกิตาพระวันตุเตชะลาชะลาภูชายเยปิจะอันทะสัมหวาสังเสทาชาตาตาโทตาทาโวปา ปาติกาเนินญานิกังธรรมาวรังปาติจเตสเพปิทุกขาสสะการนตุสังขยังธาตุสิรังสตังธัมโมธัม,มัทธราจะบุคคลาสังโฆหันตุสมะข,ขุวอาาะอาาะัธยาอัธยาจางหิตายะ จา่าอัมหรักันตุสัพเรธโมสัพเพปิธรรมจารินโนพุทจิงสมาสปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาหนตุสัพเพปิปานินโนพุทธาสาเสนธรรมทาทวังปะเวนฉันตโตกาโรกาเรเทโวปะวัสตุวุทธิภาวะภาวายะทาธานางสิสทธามิตถังในตุเมทะนิงมาตาบิตาจะอันต๊ะ ปราชังนิจังลักขันติอุตตะกังเอวังธรรมเนรราชาโนพระชังลักขันตุสัพพทาเทวตาเทวตาอุยโชนะ อุยโชอุยโยชนะคาถาทุกขปาตตาชนิทุกขาปยาปาตตาชนิพยาโสกปาตตาชนิโสกาหองตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามหิตสัมพะต่างบุญญาสัมปทางสัพเพไาวานุโมทันตุสัพพาสัมปติสิทธิยาทานังนัตันตุสัทธายัสีลังละขันตุสัพพตาภาวนาพิรตตาโหตุขันฉันตุเทวคตาคตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังขลังละขันตุสัพพตาถาภะพุทานุพุทานุภาเวนะสัตตีโหตุนิรันตตังหุสพพ สุมังคางรัางและคันตูสพัพพะเทวาตาส สัพพาธรรมานุภาเวนะโสติหนตุนิร um te ันตังสหนตุสัพ no. พังสุมังคารังละขันตุสัพเพวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตังสัพเพพุตถาภรัตตาปเจกานันจะยังผะังอรหันตานันจเตเชนละขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุตถาภรัตตาปเจกานันจะยังพผะรหันนตาััจยงอรหันตานันจเตชะละขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุตถาภรัตตาปเจกานันจะยังผะังอรหันตานันจเตเชนละขัติพันธามิสัพปโส สรเพพุทธารพระปตาปเจกานาจะย,ยังพระรังอรหันตนานันจเตชนะรักขัน พันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาประปัตตาปัจเจกานาจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาประปัตตาปัจเจกานาจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาประปัตตาปัจเจกานาจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาประปัตตาปัจเจกานาจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาประปัตตาปัจเจกานาจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขัง Thank you. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สดสัตยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขออมแก่อุทิศถวายเป็นมากพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ส็จสู่สวรรค์คารายขออนุสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสพาสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสิริมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบทำกาไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสม,มาธิที่ติดตั้งมั่นในพระำำงงมมพธรรม ลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุโมอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดศรีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุงมงคลทั้งปวงที่สามจึงอาลโมเดได้จะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยกุธ,ธานุภาพเทวดาเทวานุภาพและทิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบุตาทาประการเทอ